หนูจะกินกล้วย
มันสุกหรือยังคะ
ไม่รู้อ่ะ
มันยังเป็นสีเขียวอยู่เลยอะ ลองแกะดูสิ
เกเปิดดูนะ
อืม
เขียว
ต้องหักตรงเนี้ยหัก
หักให้หน่อย
หักเองหักเองหักฝั่งนี้อ่ะจับไว้แน่นๆเดี๋ยวช่วยหักจับไว้แน่น
หักไม่เป็น
สีเหลืองก็ป่ะ
ๆมันเขียวอยู่เลยอึส
เดี๋ยวกินไม่ได้ลูก
เอ้า จะลองแกะดูเปล่า น่ะได้แล้ว แกะสิลูก
โอ้ยไม่ต้อง
ไม่เอาเหรอ ยอมแพ้เหรอ
จริง
เพนยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่ยอม
อ้าว
ว่าเอาแต่ดูดูดู เราจะกินก็ไม่ให้เกมไม่ให้เกมไม่ให้เกม
แล้วทำอะไรอ่ะ
ไม่เขียวอยู่กินเข้าไปได้ไงอ่ะ
นะ
มันยังไม่สุก
ก็เปิดดูก่อนก็ได้นะ ฉันจะของ ตาตา ตาตา กินไอติมกว่ามีสด
ไอติมอะไรอ่ะมาดูหน่อยดี
เล็กเล็กเอาแต่ดูดูดูไอติมด้วย
อะไรเหรอคะกูริโกะเหรอ โอ้กินด้วยดิ
ใช่
กินด้วยได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยงกอ่ะ
อ๋อพี่กินอยากกินขนมอ่ะ
พี่คิงกินขนมเหรอเพนต้องไปหยิบช้อนมาค่ะ
เก็บให้หน่อยดีเก็บไม่ได้
ไม่เพราะเลยพูดจา
โอ้ย